ประทับใจที่แกเป็นคนดี ค่ะ เป็นผู้ให้ เป็นมิตรภาพ มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ก็จะจำไว้ไม่ลืม ขอบคุณที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันมา ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ได้รู้จักกันมามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แล้วก็วันนี้ค่ะเอ็มตั้งใจที่จะมาส่งพี่โอเป็นครั้งสุดท้ายด้วยใจ ด้วยรักและความผูกพันที่เรามีต่อกันค่ะอยากจะให้พี่ หลับให้สบายค่ะแล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องห่วงอะไรใดๆทั้งสิ้น ให้พี่หลับให้สบายแล้วไปสู่สุคติ เอ็มจะดูแลลูก พี่ไม่ต้องห่วง
ข่าวที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบกับจิตใจพี่เอ็ม
ก็ถ้าถามว่าส่งผลกระทบไหมมันก็ส่งผลกระทบแต่เราก็เข้าใจว่า ครอบครัวและการสูญเสีย เราก็เข้าใจตรงนั้นค่ะ
ก็คือตัวเราเองก็เข้าใจครอบครัว
เข้าใจค่ะ
ในวันที่เขา
เข้าใจค่ะเพราะว่า วันนี้เรามาเพื่อพี่โอโดยตรงเลยค่ะมาส่งแกเป็นครั้งสุดท้าย ค่ะไม่คิดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อย่างขออนุญาตถามคลิปนะคะอย่าง ที่มีคลิปออกมาอันนั้นคิดไหมคะว่าจะเป็นคลิปเสียงสุดท้ายของพี่โอที่เราได้ยิน
คือตอนแรกไม่เคยคิดเลยไม่ได้คิดเลยเพราะว่าก็ได้คุยกับแกแล้วก็บอกแกว่าอย่าทำแบบนั้นนะพี่อะไร แกบอกว่าโอตัดสินใจแล้ว แพรไม่ต้องเสียใจนะถ้าโอไป ก็ไม่คิดที่ว่าแกจะใช่ค่ะ
จริงๆแกเคยแบบพูดในทำนองนี้มาก่อนไหม
มันจะมีช่วง ปีที่2ที่แกเริ่ม
เนี่ย
ค่ะเป็นมาก็แกจะพูดครั้งสองครั้ง แล้วก็อันนี้ก็จะให้กำลังใจเนาะเพราะว่าอยู่กันแค่3คนที่บ้านที่เชียงใหม่ค่ะ เพราะแกเพิ่งกลับมาอยู่กรุงเทพได้ประมาณ4เดือนเข้าเดือนที่5ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ดูแลกันมาตลอด ค่ะ
ความประทับใจที่เรามีกับพี่โอ๋อะค่ะคุณเอ็ม
พี่โอเป็นคนดีมาก
เรา
ช่วยเอ็มดูแลลูก ทั้งสองเลยค่ะ เพราะว่า น้องบาสน้องไปฝนก็พี่โอก็ช่วยดูแลช่วยเลี้ยงมาค่ะ ก็ ประทับใจที่แกเป็นคนดี ค่ะ เป็นผู้ให้ เป็นมิตรภาพ มิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ ก็จะจำไว้ไม่ลืม อยากบอกพี่ว่า ก็รักพี่เหมือนกันนะคะ